ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิว จุดขึ้นรถหลัก8นั่นเองนะครับ หรือว่าบขส.ขนส่งหลัก8ลาวใต้ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ก็เราจะเดินทางเข้ากรุงเทพ หรือว่ากทมนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมารีวิวให้ทุกคนได้รู้บรรยากาศว่า จุดขึ้นรถหลัก8ลาวใต้เรามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราก็จะมาดูบริเวณนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส มา รีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะครับ คิวรถหลัก8ของเราก็ค่อนข้างจะ เส้นทางค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ที่เราจะไปนะครับ ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ เป็นเข้ากทมนะครับ แล้วก็ไปเวียงจันทน์หรือว่าในบริเวณ ที่ใกล้ๆนะครับ ก็ที่นี่ก็ตอบโจทย์นะครับ มีรถรองรับให้ทุกคนได้นั่งไป แล้วแต่ใครจะนั่งไปจุดไหนนั่นเองนะครับ เขาจะมี รองรับให้หมดนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดขึ้นรถที่ใหญ่ที่สุดแห่งประเทศลาวใต้นั่นเองนะครับ เส้นทางเดินรถของที่นี่ก็มีลาวไทยแล้วก็ เวียดนามด้วยนะครับสำหรับใครที่จะไปเวียดนามก็มาขึ้นรถตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่ เรามาเดินรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับก็บรรยากาศ รถบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รถบ้านเรานะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของ หรือว่าจุดที่เราซื้อของฝากของขาย เยอะแยะมากมายนะครับ นี่จุดที่นั่งรอรถนะครับ แต่เราก็ อีกหลายชั่วโมงนะครับที่เราจะขึ้นรถ เราก็เลยมีโอกาสมารีวิวให้ทุกคนได้ดูภาพบรรยากาศนะ อยู่เมืองปากเซลาวใต้หลัก8นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกคนรู้จักในนามของ คิวรถหลัก8นั่นเองนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศโดยรอบโดยที่เราเหลือเวลาหลายชั่วโมงนะครับ เราก็เลยมารีวิวให้ทุกคนได้ เห็นได้ดูภาพบรรยากาศนะครับ ก็มี ของฝากของขาย ก็สภาพอากาศวันนี้ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับ ก็ประมาณเที่ยงบ่ายๆแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะ มาเดินดูบรรยากาศโดยรอบนั่นเองนะครับ ที่เรา ได้มาดูนะครับ วันนี้ก็จะเดินซื้อของฝากด้วยนะครับ สำหรับของฝากที่เราจะเอาเข้ากทมนะครับ ก็ต้องเตือนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ว่าอย่าซื้ออะไรที่มันเยอะ อย่างเช่นเบียร์นะครับ ที่ยกตัวอย่างนะครับ ก็เบียร์ลาว เบียร์ที่เขาเข้าในประเทศนะไม่เสียภาษีนะครับ มันก็จะโดนยึดหรือว่าโดนจับนะครับ ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่จะซื้อของฝากเยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าซื้อไปกินสองสามขวดหรือว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อนุบายให้ขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าซื้อไปเป็นเอาแบบว่าไปขายไปอะไรก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะโดน ตม. เรียกตัวนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเตือนท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าการที่เราจะซื้อของฝากซื้อได้นะครับ แต่ถ้าจะเยอะเกินไปเขาก็ไม่ให้เอาเข้าประเทศนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ได้มาเที่ยว เห็นของฝากเก๋ๆดีๆ ไปซื้อไปฝากก็ซื้อได้นะครับ แต่นี่ซื้อนี่ต้องรู้ข้อมูลนิดนึงนะครับ ซื้อในสิ่งที่มันเลี่ยงภาษีหรือว่าผิดกฎหมายก็ระวังนิดนึงนะครับ ก็ระวังว่าจะโดนยึดนั่นเองนะครับ ถ้าโดนยึดขึ้นไปแล้วก็มันเสียเงินที่เราซื้อแล้วนะครับ โดยมาเสียตังค์โดนยึดอีกนะครับ ก็เสียความรู้สึก เสียหลายอย่างนะครับ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าอย่างนี้นะครับ ใครที่เคยใช้บริการคิวรถแห่งนี้นะครับ ก็อย่าลืมบอกเล่าใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ก็ใครที่กำลังจะใช้บริการก็เรียนเชิญเลยนะครับ คือผมได้ยินว่านะครับ ว่าบางคนก็บอกว่า รถทำไมมันโทรมจังนะครับ ก็เนื่องจากประเทศนะครับ ที่มันยังไม่เจริญรอบด้านนั่นเองนะครับ ก็ประเทศเราก็อย่างที่เห็นนะครับ บางจุดก็เป็นดินแดง ดินโคลน ดินอะไรมากมายนะครับ มันก็เลยทำให้รถที่เราวิ่งสัญจรไปมานะครับ ทำให้มันเลอะนะครับ ก็ที่คนที่มาใช้บริการหรือว่าเคยใช้บริการก็อาจจะรู้ดีนะครับ ว่าบ้านเรามันเป็นภูมิประเทศที่ เจริญยังไม่ทั่วถึงทุกบริเวณนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า เรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ทำไมรถบ้านเราทำไมมันโทรม ทำไมมันดำ ทำไมเขาไม่ล้าง มันก็อย่างว่านะครับ ขับทีนึงไปล้างทีนึงมันคงจะลำบากนะครับ แล้วก็ยากด้วยที่จะทำอย่างนั้นนะครับ มันก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็อนาคตไม่แน่นะครับ อาจจะพัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับ วันนี้ก็ยังดีแล้วนะครับ อนาคตอาจจะดีกว่านี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์ของบ้านเรานั่นเองนะครับ ถึงไม่เจริญก็ไม่ทำให้รถติดแออัดมากเท่าไหร่นะครับ ก็ภาพบรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนก็ดูแล้วก็เช่นเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ห้ามพลาดนะครับ ก็สนับสนุนกันดูคลิปกันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ทีมงานหรือว่าเราทำคลิปต่อๆ ไป หรือว่าอัปเดตให้งานมันดีขึ้นมากเรื่อยๆ นะครับ ท่านผู้ชมให้กำลังใจและดูเราเป็นประจำนะครับ หรือว่าติดตามเราตลอดนะครับ เราก็สัญญาว่าจะทำให้มันดีกว่านี้นะครับ ก็ภาพบรรยากาศมุมสูงที่คิวรถแห่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ใครดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆ ท่านด้วยนะครับ